좌우
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยอบอวลนะฮะไปด้วยบรรยากาศของ BORN PINK World Tour นะฮะโอ้โหต้องบอกว่าเป็นกระแสที่แรงมากๆจริงๆนะฮะคือบนโลก Twitter เนี่ยวีดกันไม่หยุดเลยนะฮะนี่และนี่คือคลิปนี้นะฮะที่ผมกำลังขึ้นให้ทุกคนดูอยู่นะฮะขออนุญาตเจ้าของคลิปคนถ่ายด้วยนะฮะแหมต้องบอกว่าโอ้โหเต้าเสือฤทธิ์นะฮะมีคนเขาแซวใน Twitter เลยว่าโอ้ยลูกสาวไปเก็บกดมาจากไหน ปล่อยสุดปล่อยเต็มขนาดนี้นะครับเรียกได้ว่าคุ้มค่าบัตรทุกบาททุกกระตังเลยนะฮะโอ้โห คือแอดดูครั้งแรกแล้วแบบ น้องนี่จัดเต็มจริงๆนะฮะเรียกได้ว่ามีเท่าไหร่ก็ใส่กันหมดเต็มก๊อกไม่เก็บแรงไว้เผื่อโชว์ถัดไปเลยนะฮะโอ้โหเอากันเต็มที่แบบนี้นะก็ต้องบอกว่านี่แหละความน่ารักของน้องนะฮะเพื่อคนดูน้องพร้อมจัดเต็มนะฮะทุกคนน้องก็รู้ว่าคนดูรอมานานนะฮะน้องก็เลยใส่กันแบบนี้เลยฮะโอ้โห ถึงว่ามีคนเขามาแซวบอกแหมลูกสาวนี่เก็บกดมาจากไหนนี่แหมไม่ได้เต้นนานใช่ไหมใส่ซะเต็มเลยนะฮะแอดมินชอบมากนะฮะกับคลิปนี้นะ เห็นคลิปแรกว่าเดือดแล้วใช่ไหมฮะดูคลิปนี้ฮะคลิปถัดไปนี่ต้องบอกเลยว่าเดือดกว่านั้นอีกนะฮะคือเรียกได้ว่าปิด stage ไปเลยฮะปิดเวทีแล้วขึ้นโพแดนกันแบบนี้นะฮะกับ Money นะฮะคือต้องบอกว่ามันเดือดมากๆทั้งดนตรีที่มีการเล่นแบบช้ากว่าเดิมเล็กน้อยนะฮะแล้วก็ทั้งท่วงท่าของน้องที่เต้นโพแดนนะฮะโอ้โห แอดไม่ไหวแล้วนะฮะทำไมดีงามอะไรขนาดนี้นะครับต้องบอกเลยว่าโคตรดีโคตรเซ็กซี่นะฮะคือท่วงท่าการ movement ของน้องนี่มันสุดยอดจริงๆนะฮะมันดีมากๆจนทนไม่ไหวแล้วนะครับเรียกได้ว่าหวีดกันเต็มหน้า Twitter ไปหมดแล้วนะฮะเห็นไหมคลิปแรกว่าเดือดแล้วนะฮะเจอคลิปที่2เข้าไปโอ้โห พูดไม่ออกเลยทีเดียวครับโคตรเดือดนะฮะก็ขอขอบคุณเจ้าของคลิปที่ถ่ายมาด้วยนะครับน้ำตาจะไหลดูแล้วแบบรู้สึกเลยว่าน้องคือจัดเต็มมากมากแบบสุดๆจริงๆอ่ะอย่างที่แบบ ทุกคนบอกว่าการรอคอย World Tour นี่มันช่างหอมหวานเหลือเกินพอได้เสพจริงๆแล้วมันแบบ นี่แหละทุกคนดูสิดูสิฮะรับรองว่าต้องเป็นกระแสไวรัลแน่ๆกับคลิปนี้นะฮะเดือดมากๆเลยทุกคน หลังจากโพแดน Money จบเอามาดูคลิปนี้ต่อฮะหวด Lalisa ไปเลยโอ้โหกลางเวทีแบบนี้แรปเดือดเดือดฟาดฟาดนะฮะต้องบอกเลยว่า Energy มาเต็มนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนอกจาก Energy ของน้องจะมาเต็มเลยนะรู้สึกว่า Energy ของน้องเนี่ยส่งมาถึงแอดมินเลยทีเดียวนะฮะโอ้โห ดูแล้วอยากจะใจละลายไปกับหน้าจอคอมเหลือเกินนะฮะ มันช่างดีงามอะไรขนาดนี้นะฮะ ก็ก่อนหน้านี้มีคนเคยถามว่าลิซ่าจะขึ้นมาโชว์เพลงของตัวเองบนเวที World Tour หรือเปล่านะฮะ นี่คือคำตอบนะฮะ จัดไปเลยทั้ง Money ทั้ง Lalisa นะฮะ มีมาให้ดูกันแบบเต็มเต็มเดือดเดือดนะฮะ ที่สำคัญคือ performance คือโคตรดี ไม่มีตก ไม่มีเหนื่อยนะฮะ ใส่เต็มแบบรับรองว่าคนดูคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอนนะฮะ โอ้โห จริงๆเนี่ยมีคลิปบรรยากาศมากกว่านี้นะฮะ แต่ว่าแอดตื่นเต้นกับ 3 คลิปนี้มากเลยขออนุญาตหยิบยืมเจ้าของคลิปเอามาให้ดูกันก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปว่ากันคลิปหน้าต่อไปนะฮะ วันนี้มาหวีดกันประมาณนี้คือโคตรดีเลย เจอกันคลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับ